ครัวหลังบ้าน by noknoy สวัสดีจ้า วันนี้พบกับเมนูต้มข่าไก่จ้า วัตถุดิบมีตามนี้ค่ะ รายละเอียดจะใส่ไว้ให้เพิ่มเติมในใต้คลิปค่ะ ไปขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ เราต้องเน้นสมุนไพรมากๆนะคะ นำหัวหอมไทยมาบุบมาทุบก่อน ตามด้วยหั่นข่าเป็นแผ่นบางๆ ต่อด้วยตะไคร้ซอยเฉียงๆ ซอยให้หมดเลยนะคะ ใส่เยอะๆยิ่งดี ซอยพริกจินดาแฉลบยาวเป็นเส้นๆ ไว้ตกแต่งตอนท้าย ใบมะกรูดฉีกเอาก้านกลางออก ผักชีฝรั่งมาหั่นเป็นท่อนสั้นๆ ตามด้วยผักชีไทย ในส่วนของรากตัดแยกออกมาไว้ต้มค่ะ ส่วนต้นผักชีหั่นเป็นท่อนๆ ในส่วนของเห็ดนางฟ้าเราจะนำมาฉีก ถ้าต้นยาวไปก็ตัดครึ่ง เราจะใช้เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า หรือเห็ดอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบค่ะ ใส่ได้หมด ส่วนผสมพร้อมไปเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะหรือตั้งหม้อค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป 1.25 ลิตร เปิดไฟปานกลางหรือค่อนไปทางไฟแรง กะทิกล่องขนาด 500 ml ใส่ลงไปครึ่งกล่อง ในขั้นตอนนี้ถ้าใครมีหางกะทิก็นำหางกะทิมาต้มได้เลยโดยไม่ต้องผสมน้ำเปล่าจ้านำสมุนไพรไทยที่เตรียมไว้มาใส่ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี หัวหอมไทย น้ำกะทิเริ่มเดือด นำไก่ที่ล้างเตรียมไว้มาใส่ได้เลย ในส่วนของไก่จะใช้ส่วนไหนก็ได้ที่เราชื่นชอบจ้า หลังจากที่ใส่ไก่ไปแล้วต้มไปเรื่อยๆ ค่อยๆตักฟองออก ปรุงรสชาติด้วย เกลือ 1 ช้อนชา ผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 2 ทัพพี และเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่คะนอ 1 ก้อนจ้า คนส่วนผสมเพื่อให้เครื่องปรุงเข้ากัน ต้มไปเรื่อยๆ ไก่เริ่มสุกดี เติมเห็ดนางฟ้าลงไป เมื่อเห็ดเริ่มสุก เติมกะทิกล่องส่วนที่เหลืออีก 250 ml ลงไปค่ะ ในส่วนนี้ถ้าใครมีหัวกะทิก็ใส่หัวกะทิลงไปแทน เราจะไม่เคี่ยวนานค่ะ และไม่ต้องให้กะทิแตกมันมาก ชิมรสชาติปรุงเพิ่มตามชอบได้เลย ตอนท้ายจะมีใส่น้ำมะนาวด้วยนะคะ เพื่อความหอมและกลมกล่อม เพิ่มสีสันด้วยพริกจินดาแดง และพริกแห้งคั่วน้ำมัน ตบท้ายด้วยผักชีไทยและผักชีฝรั่ง จากนั้นปิดแก๊สได้เลย เพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะ เราจะได้กลิ่นหอมของน้ำมะนาวสดและได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยจ้า เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมตักเสิร์ฟ ต้มข่าไก่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ